สวัสดีครับผมก็มาอยู่กับผมโกบอยนะครับผมในช่อง Mr. CU นะครับผมวันนี้เราก็อยู่ใน เว็บ Roller Coin นะครับผมก็เว็บนี้จะเป็นเว็บในการเล่นเกมเพื่อเก็บเหรียญนะฮะ นี่อันนี้คือบ้านของผมนะครับที่จะมีเครื่องขุด นะครับนานาชนิดนะชนิดต่างๆนะครับผมแล้วก็นี่คือกิจกรรมนะเราสามารถได้เครื่องขุดนะเนี่ย นี่เลยเครื่องนี้แต่ตอนนี้เรา เล่นเกมมาได้ประมาณ 11,000 แต้มนะต้องใช้ 27,300 แต้ม point นะครับผมเพื่อจะได้เครื่องขุดเครื่องนี้มานะครับผม นะครับ ซึ่ง ในเว็บเนี่ยมันจะมีกิจกรรมทั้งแบบรายวันรายสัปดาห์นะครับผมเนี่ยรายวัน รายสัปดาห์เราเล่นเกมเนี่ยเราก็จะมีเกมพวกนี้ครับเป็นเกมง่ายๆนะครับเกมง่ายๆเดี๋ยวเราจะเล่นให้ดูกันนะครับ เล่นให้ดูกัน นี่ เป็นการเล่นเพื่อให้มัน ผ่านด่านอ่ะเนี่ยนะผ่านแล้วครับ ผ่านแล้วก็จะประมาณนี้ นะครับผมนี่มันจะมีการ โหลดข้อมูลด้วยนะครับ หนึ่งเลเวลจะต้องเล่นทั้งหมด3เกมเพื่ออัพเวลนะครับทุกครั้งที่อัพเวลจะได้500แต้ม point นะฮะ เดี๋ยวเราต้องเล่นให้ดูก่อนเนี่ยตัวนี้ใกล้อัพแล้วนะครับผมใกล้อัพเป็นเวล2ครับ เดี๋ยวเราเล่นให้ดูกัน นะครับ เป็นเกมง่ายๆเนี่ย ไม่ยากเลยไม่ยากเลย ใครๆก็เล่นได้ จะมีเวลานับถอยหลังนะครับประมาณสัก กี่วิว่าไปนะครับ40วิรู้สึกว่าเกมนี้40วินะครับ ความเร็วในการปล่อยเหรียญจะเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับผมเนี่ยก็จะผ่านด่าน นะครับจะได้500 point ครับทางด้านซ้ายมือจะขึ้นข้อความ500 point นะฮะ ตอนนี้ก็ 11,500 แล้วนะครับ นี่นะ 11,500 นะครับเราขาดประมาณ 17,000 16,000 นะครับไม่เยอะมาก ส่วนในเรื่องของ store จะมีในเรื่องของภารกิจที่เราอัพเวลนะครับเราจะได้เนี่ยถ้าเหมือนเราอยู่เลเวล4ใช่ไหมแต่เรายังไม่ได้ของรางวัลนะจนกว่าเราจะอัพเวล5เราจะได้ของรางวัลเวล4นี้นะฮะ ได้เท่ากับ100 GS ต่อวินาทีเป็นระยะเวลา3วันนะครับของฟรีก็มีเนี่ยเป็นเครื่องขุดนะครับผม 15 กิกะเฮิรตซ์ต่อวินาทีอะไรพวกนี้ไอของตกแต่งก็มี อีเวนต์ครับ นะฮะเนี่ย เครื่องแต่มันเลเวลสูงหน่อย event quest นะครับผมจะมี event quest รายวันด้วยเนี่ยมีการเล่นเกมกี่เกมนะครับ เล่นเกมกี่เกม มีการรวมไอเทม 20 ชิ้นนะได้ XP 30 นะฮะเล่น 20 เกมนะครับ ได้ EXP 12 นะฮะ 50 เกมได้ 25 coin flip นะฮะผมก็จะได้ XP 5 นะฮะผมอะไรพวกนี้นะเกมแต่ละเกมที่มันบอกไว้ระบุไว้นะครับ เราก็จะไม่สามารถทำทุกภารกิจได้เพราะว่าเราไม่มีเหรียญเนี่ยพอนะฮะเหรียญเสียเงินเนี่ย นะแล้วก็มีการ craft อย่างที่บอกเนี่ย craft เราสามารถมีไอเทม craft แล้วก็เนี่ยซื้อในราคา 5 เหรียญด้วยกำลังที่ 825 TS ต่อวินาที นะครับ ในเรื่องของ store ก็จะมีแบตเตอรี่นะครับผมอันเนี้ยที่ผมบอกว่าแบตเตอรี่มันจะหมดด้วยเราต้องซื้อแบตเตอรี่ขึ้นมานะเพื่อเติม นะครับ และเครื่องขุดก็มีนะเครื่องขุดแบบเล็กนะครับผมจะมีราคาเหรียญRLT นะฮะผมก็เหรียญสีน้ำเงินเนี่ยเป็นรูปตัว R เนี่ยครับ สีน้ำเงินสีฟ้าเนาะ แล้วจะมีกล่องสุ่มนะฮะสำหรับคนที่รวยแล้วก็จะใช้วิธีการกล่องสุ่มนี้เลย ใช้คำว่าคนรวยใช้กล่องสุ่มนะครับเขาจะผ่านเลเวลตรงนี้ได้เรื่อยๆ รู้สึกว่ามันจะเริ่มตั้งแต่ 4,000 อ่ะ คะแนนสุ่มหนึ่งครั้งเพิ่มละทีละ 4,000 หรือว่ากี่พันนี่แหละ แป๊บเดียวครับเขาก็จะอัพขั้นไปได้เรื่อยๆ แล้วก็จะมีตู้ชั้นนะฮะตู้ rack นะตู้ rack เราเรียกตู้ rack นะฮะในการตั้งไอเทมนะฮะเครื่องขุด skin อันนี้ก็คือ skin ที่ผมมีอยู่ก็เป็นแบบฟรีนะมีทั้งหมด3รูปแบบผมก็รับไว้ซื้อไว้นะฮะ ที่มันแจกตอนช่วงกิจกรรม อวตารอันนี้ผมก็เป็นแบบฟรีที่มีไว้นะฮะมีไว้ที่แบบ ได้กิจกรรมมาเหมือนกันเนี่ยก็เป็นชุดต่างๆของตกแต่งห้องก็จะมีครบรอบ4ปีครบรอบ5ปีก่อนหน้านี้ผมก็ไม่ได้เข้าเล่นนานเอาง่ายๆเพิ่งเข้ามาเล่นเนี่ยก็ในช่วง 4 ปีกับ5ปีนี้แหละนะครับยอดคนเล่นตอนนี้ก็จะประมาณ3,700,000 กว่า user นะ ผมอยู่อันดับที่ประมาณ 27,000 นะฮะในเกม หน้า craft item ก็จะมีอันนี้หน้าซื้อขายตลาดฮะ เนี่ยเราสามารถซื้อเครื่องขุดได้ถ้าเรามีตังค์ นั่นเลยครับ ก็มีต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับ เห็นไหม ไอเทมมีประมาณ400กว่าล้านชิ้น เหรอ มีการ craft นี่ craft คือการรวมเป็นไอเทมใช่ไหมนี่ครับ ไอเทมเราสามารถ craft ได้ craft เป็นขั้น1ขั้น2ว่าไป เนี่ยครับ ไอเทมผมมีกี่ชิ้นนะครับมันสามารถอัปเกรดขั้นได้ นะ เนี่ย ผมสามารถอัปเกรดเครื่องได้นะครับผมมันจะเพิ่มไปเลยเนี่ยมันจะมีอัตราการเพิ่มตอนนี้พลังแค่นี้แต่ถ้าเราเอา2เครื่องมารวมกันนะฮะ อันนี้ถ้าเป็น6บวก6มันเท่ากับ12แต่ พอบวกเพิ่มเราจะได้เปอร์เซ็นต์เพิ่มเนี่ยนะได้โบนัส power เพิ่มด้วยนะฮะ เนี่ยคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ เนี่ย หมาย2เครื่องนะ2.7บวก2.7ประมาณ5.4เนี่ยมันได้7จุดกว่าฮะเห็นไหม มันจะเพิ่มแต่เราต้องมีไอเทมพวกนี้ด้วยนะ มีไอเทมด้วยนะครับ จาก300จาก500กว่านะครับ ก็จะขึ้นไปที่ เท่าไหร่เนี่ย ขึ้นไปที่420อ่ะ150บวก150มันเท่ากับ300อันนี้ได้เพิ่มมา 11% เอ้ย 0.11 นะฮะ เนี่ยราคา craft อยู่ที่ประมาณชิ้นละเท่านี้ครับ เนี่ยเราสามารถ craft ได้เนี่ยผม craft ให้ดูเลยก็แล้วกันนะครับไหนๆเราก็มีตัวทดลองเนี่ยการรวม ปรับเนี่ยเราจะได้10 point ในการรวม อ่ะประมาณนี้ หลังจากเรารวมเครื่องแล้วมันก็จะหายไปใช่ไหม เครื่องมันจะหายไปมันจะกลายเป็นเครื่อง2ดาวเนี่ยประมาณนี้ เครื่อง2เครื่องก็จะกลายเป็นเครื่อง3ดาวนะทุกคน นะ เดี๋ยวเราให้ดูกัน ไหนๆก็ไหนๆแล้วเราทำให้ดูกัน2ดาวบวก2ดาวมันจะมีแน่ๆมันมีหรือเปล่า ไม่มีให้เหรอ เหลืออยู่หน้าถัดไป เนี่ยมันต้องมีไอเทมที่เป็นแบบสีเขียวอ่ะเนี่ย มันต้องเป็นการรวมไอเทมครับ พัดลมจะเป็นสีอะไรพัดลม3อัน สายไฟ3อันนะครับผมบอร์ดอีก2อัน มันเพิ่มแล้ว 1,000 GS เท่ากับ1 TS นะครับ ประมาณนั้น ใช่ไหม น่าจะใช่แหละ ผมจำไม่ค่อยได้ด้วยเลย เราใช้วิธีการรวมเลยใช่ไหมครับ มันมีให้ซื้อเรารวมได้เปล่าวะ ไอเทมเราสามารถรวมได้นะ ผมหาจุดรวมไม่เจอแล้ว craft เหรอ ผมจะ craft รวมยังไงเนี่ย เฮ้ยผมจำไม่ได้เมนูนี้เอาจริงๆนี่ไงผมมีอยู่เนี่ยประมาณ1,000 กว่าอันเนี่ย อ๋อนี่ item อะไร การรวมแต่ละครั้งมันใช้เยอะหรือเปล่า 0.5 อ๋อ สายไฟเราใช้3อันนะครับ อ่ะอันนี้เราเบิดรวมเลย ได้มา15แต้ม ส่วนพัดลมเราใช้3อันเช่นกัน อันนี้เราเบิดรวมนะครับ ส่วนบอร์ดเราใช้4อัน ว้าว ราคาค่อนข้างตึง อ่ะอันนี้ได้แล้ว ทีนี้เราไปเมิดอีกอันหนึ่งใช่ไหมนี่ไง ระดับ2ขึ้นเป็นระดับ3นะฮะเราก็ต้องเสียแต้มอีกเช่นกัน นะครับ เครื่องที่เกินมาเราก็จะเมิดได้ นี่ฮะ เดี๋ยวเราทำให้ดูเลย เมิดอีกรอบ แหม หมื่นรอบนี้ไม่ได้แต้มแล้วเหรอได้20 point ได้มา20 point มันเหมือนเป็นการลดจำนวนเครื่องให้ลดน้อยลงอ่ะนี่ นะฮะ นะครับนี่ประมาณนี้เลย ส่วนเครื่องนี้เราเมิดได้อีกรอบหนึ่งนะ เราจะเอาเปอร์เซ็นต์ของมันเว้ย มันจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ ว่า ตอนนี้ผมขุดอยู่ที่เหรียญเนาะ ผมต้องจัด power ใหม่แล้ว power ใหม่เราลบเหรียญด็อกเรามาเพิ่มเหรียญนี้ดีกว่าเพราะเราต้องใช้พลังงานค่อนข้างจะเยอะ Ethereum เราลด Binance เราลด ไอ้นี่ก็ลดอันนี้ก็ลดอ่ะ จากนั้น ในส่วนของ power เท่ากับ4อ่ะ เราเพิ่มสัดส่วนในตรงนี้ขึ้นหน่อย เป็น4กันแล้วกันแล้วก็เราก็กด save ได้นะ เฮ้ยวันนี้1วันเรายังไม่ได้ save เลยไม่ใช่หรอหรือว่าผมเซฟไว้เกิน power เกิน100หรอ เหลือ1แต้มครับ โอเค แต้มเราครบแล้วเราก็สามารถ save ได้ปั๊บ เราเซตใหม่อัปเดต ทีนี้24ชั่วโมงเราสามารถเซตใหม่อีกครั้งเนี่ยครับ เราต้องการเก็บอันนี้ไปด้วยนะครับ แล้วก็พร้อมกับเหรียญนี้ นะครับ ประมาณนั้น อันนี้เรา craft เล่นเนาะ craft เล่น craft เล่นพอเรามีเครื่องเราก็ craft เล่น เราดูตัวจำนวนเครื่องครับ ถ้าเครื่องเป็นเศษจากนี้เราจะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ได้เนี่ย เราคราฟอีกแล้ว ได้10 point 10 point ก็เอา จริงๆเราน่ารวมเป็น20 point แล้วเราค่อยทำทีเดียว เครื่องมันก็จะโล่งๆแปลกๆใช่ไหม เป็นไร เป็นไรครับ นี่ครับ เกมอื่นๆก็มี เราก็จะเล่นสลับวนไปบางทีผมก็เล่นเกมซ้ำๆนี่แหละ เล่นเกมซ้ำๆ <coughs> แม่คุยโทรศัพท์ นี่เรียบร้อยครับ เราก็เร่งในการเก็บอะไรวะเก็บแต้มนะครับผม เดี๋ยวเราไปเจออีกทีตอนแต้มใกล้จะจบกันแล้วกันนะครับ โอเคสุดท้ายเราก็มาถึง แต้มที่ 26,670 แล้วนะครับผม นะครับ ตอนนี้เราใกล้แล้วนะครับผม เนี่ยเดี๋ยวเราเล่นจบเกมนี้นะฮะ มันก็ได้ 27,000 แต่มันมีเศษ300ไว้เฮ้ย มันมีเศษ300เรารอระยะคูลดาวน์แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราเล่นอันนี้ก่อน ด่านนี้ ได้ 27,000 จ้า เนี่ย เตรียมพร้อมเตรียมพร้อม ตัดหมด นะครับ 27,000 จ้านะครับ500แต้มนะครับ ตอนนี้เรายังไม่ได้เครื่องนะ เรายังไม่ได้เครื่องจนกว่าเราจะได้แต้มให้ครบ 27,000 กับ300นะครับ 27,000 กับ300ตอนนี้เหลือเศษอยู่ประมาณ130ครับ130เราต้องเล่นอีก1เกม เกมเดียวเพียวได้นะครับผมตอนนี้ระดับเวลมันสูงแล้วเดี๋ยวมันจะมีพวกเอเลี่ยนนะครับผมแล้วก็ไอ้พวกพื้นที่มันสามารถเหยียบและแตกนะฮะเราต้องกระโดดเลย1จังหวะเท่านั้น นะครับผมกระโดดจากซ้ายไปขวาได้นะครับผมเนี่ยเอเลี่ยน นะชนเอเลี่ยนตายตายเหลือ1ชีวิตแล้ว1ชีวิตเนี่ยถ้าเราไม่เหลือชีวิตเลยก็คือเท่ากับจบโอเวอร์ นะครับ โอเค อ่ะจบนะฮะ ทีนี้เราก็จะได้เครื่องขุดมาแล้ว1เครื่อง เดี๋ยวเราดูทางซ้ายมือ เย้ ได้เครื่องขุดมาแล้วนะฮะ ได้มา500 point นะ ได้เครื่องขุดมาแล้วเพิ่มมาอีก1เครื่อง อันนี้คือจ่าๆเลย นะผม แล้วก็เมื่อกี้ในระหว่างเล่นเนี่ย ผมก็ได้เครื่องขุดมาอีก1เครื่องแบบเครื่องแดงๆเนี่ย มันจะแจกนะ ในระหว่างที่เราเล่นขุดอยู่อะไรพวกนี้ นะฮะ นี่เครื่องขุดจะอยู่ตรงนี้นะ เราเรียกเอามาตั้งได้ นี่เลยครับ เพิ่มมาแล้ว ด่านถัดไปนะฮะ ต้องการ 10,000 แต้มนะฮะ 10,000 แต้มได้ EXP 60 นี่ฮะ 10,000 แต้มได้ EXP 60 ก็ถือว่าใช้ไม่เยอะ ใช้ไม่เยอะ เดี๋ยวคืนนี้พวกเราก็เล่นบางพลางไว้ได้ น่าจะได้สักประมาณ 5,000 แต้ม แล้วไว้เล่นสำหรับพรุ่งนี้ พรุ่งนี้เราก็จะปั๊มทีเดียวได้ 20,000 ปั๊ม คือเล่นทีเดียวได้ 20,000 แต้ม ประมาณนั้น นะครับ สำหรับใครคนสนใจอย่าลืมกดลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับนะ ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในทีมแล้วก็เล่นนะ จับมือไว้แล้วไปด้วยกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้เราก็คงต้องลาไปก่อนผมกูบอยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจบ๊ายบายครับ